สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A แล้วก็ขอฝากอีกนะคะสำหรับช่องอิ๋วรถครอบครัวมือสองรถครอบครัวมือสองเพชรยนต์รถพรีเมียมนะคะใครต้องการมองหารถสวยสภาพดีสภาพว้าววันนี้มาอัปเดตในส่วนของสต็อกรถเจ็ดที่นั่งให้นะคะใครที่กำลังมองหาอยากต้องการอ่าต้องการที่จะใช้รถกำลังหารถฟรีดาวน์รถสภาพดีรถเกรด A นะคะต้องนึกถึงที่นี่เลยกับบริษัทเพชรยนต์นะคะติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้ค่ะตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยพี่ๆค่ะต้องการรถสเปคไหนรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่รถตู้รถกระบะนะคะมีหมดเลย เอส ยู วี พี พี วี มีหมดนะคะแต่วันนี้คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถเจ็ดที่นั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Isuzu นะคะหรือจะเป็นแบรนด์ของ Toyota วันนี้นะคะอิ๋วมาอัปเดตในส่วนของตัวรถครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะเริ่มต้นจากคันแรกนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะคันนี้ได้เป็นตัว Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า นะคะตัว Navi ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ราคาดีอยู่นะคะแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะผ่อนเริ่มต้นนะคะในเรทฟรีดาวน์นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะคะแล้วแต่เครดิตลูกค้าชอบสเปคไหนชอบสภาพไหนบอกเลยภายในนี่โคตรสวยนะภายในนะคะเบาะหนังค่ะคันนี้เป็นตัวท็อปสำหรับรุ่นนี้นะคะได้ตัว Navigator ให้นะคะเป็นเกียร์ออโต้มาจากโรงงานเลยเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะสภาพนี่ว้าวมากๆนะคะต้องการคันนี้แคปคันนี้มาได้เลยหรือจะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะกับคันนี้สีขาวมุกนะคะคันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Active ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยมากไม่ใช้งานเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเมตรไม่ใช้งานน้อยมากๆ สามหมื่น กิโลเมตรราคาอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะเพียง หนึ่งหมื่น อ่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะรายได้ขอเป็น สอง เท่าหรือ หนึ่งจุดห้า เท่าค่างวดออกได้ทุกอาชีพนะคะบอกเลยว่าที่นี่ออกได้ทุกอาชีพนะคะเจ้าของกิจการก็ออกได้นะคะทำธุรกิจส่วนตัวออกได้ซื้อต่างจังหวัดอ่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะไม่ต้องห่วงเลยยินดีเลยทั้งซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมดเลยต่อมาคันข้างๆค่ะกับคันนี้ Toyota Fortuner นะคะคันนี้โคตรสวยสีขาวมุกบอกเลยว่าขาวขาวมุกแบบนี้หืมนะคะเป็นสีขายดีด้วยนี่ให้ดูสภาพค่ะรอบคันเลยนะให้ดูสภาพแบบรอบคันสวยมากๆนะคะไฟตัดมงตัดหมอกนี่เราหรือหรือว่าเส้นสายนะคะตัว Daytime คันนี้เป็นแบบเอ่อ แอล อี ดี นะคะสำหรับตัว Daytime นะคะเป็น แอล อี ดี ล้อแม็กขอบขอบสิบแปดนะคันนี้หรือเปล่า ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เอาใหม่นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูในส่วนของตัวล้อแม็กอ่ะถูกต้องแล้วล้อแม็กขอบสิบแปดได้ยาง Bridgestone ให้แล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าว้าวมากๆขอดูสเปคก่อนคันนี้ สองจุดสี่ ตัว V สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้โอ้โหโคตรสวยโคตรว้าวผ่อนอยู่หมื่นกลางๆนะคะคันนี้ผ่อนอยู่หมื่นกลางๆชอบคันนี้นะคะแคปรายละเอียดคันนี้นะคะแคปป้ายทะเบียนทักแชทและแอดไลน์ตามช่องทางที่อยู่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยหรือจะโทรก็ได้นะคะติดต่อเบอร์เดียวกันเลยนะคะไม่ต้องห่วงบอกเลยว่ารถที่นี่สวยทุกคันนี่เป็นเพียงสต็อกที่อยู่มาอัปเดตให้นะอ่ะต่อมาสำหรับสาย มิว เอ็กซ์ อีกนะคะสำหรับสาย มิว เอ็กซ์ อีกนะคะโคตรสวยนี่ ด้านบนหลังคาไม่ต้องห่วงไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ตัว ดีออนิก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ ตัว ดีออนิก ภายในบอกเลยว่าเบาะหนังนะคะสีดำ ภายในสีดำนะคะด้านนงด้านหน้าเนี่ยโอ้โหเดิมมากๆนะคะฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะรายได้ขอ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นซื้อท่านเดียวจบเลย สองหมื่นห้าพัน ขึ้นซื้อท่านเดียวจบเลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันนี่ไม่ต้องห่วงมาเต็มกุญแจเป็นแบบ smart keyless ให้แล้วทั้งหมดนะคะแม็ก two-tone ฝันเงาโคตรสวยคันนี้คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วรอบคันพร้อมกับตัวฟิล์มค่ะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคันต่อมานะคะคันต่อมาหกขอไข่ยอหญิงสามสี่สามเก้านะคะชอบสีดำจัดมาเลยนะคะนี่ให้เรียงยาวๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ว่าค่อนข้างที่จะสวยนะ มาชมรถได้นะคะใครที่อยู่ใกล้นะใครที่อยู่ใกล้เพชรยนต์นะคะติดต่อหาอิ๋วตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ติดต่อหาอิ๋วได้เลยนะคะเบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสองคันนี้สเปคเดียวกันนะคะชอบคันไหนจัดไปเลยคันนั้นจะมาทดลองขับได้เลยนะคะอ่าต่อมาสาวก Fortuner นะสาวก Fortuner ต้องจัดมาเลยคันนี้จำป้ายทะเบียนไว้ให้ดีเก้ากไก่นหนูแปดศูนย์ห้าศูนย์นะคะเก้ากไก่นหนูอ่ะคันนี้ติดจองไปแล้วไม่เป็นไรเอาดูพอผ่านๆนะคะดูพอผ่านๆเนาะนี่ Fortuner จัดไปแล้วติดจองเรียบร้อยบอกเลยรถที่นี่มาไวไปไวติดจองไวนะคะติดจองไวมากๆพอรถที่นี่สวยสภาพดีนะคะรถที่นี่สวยสภาพดีมากๆนะคะอ่ะต่อไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเนาะคันนี้โดนจองไปแล้วนะคะลูกค้ามีเจ้าเข้าเจ้าของไปแล้วนะคะต่อมาเป็น Fortuner อีกหนึ่งคันค่ะคันนี้เลยนี่ให้เห็นสภาพรอบคันสวยๆแบบนี้กับตัว Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบแปด คันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ได้ตัวแบบว่าโหตัวขายดี สองจุดสี่ วี ขายดีมากๆนะนะคะไม่ได้แบบอยู่นานนะรถที่นี่นะคะเพราะอะไรเป็นรถเกรด A เป็นรถเกรด A นะคะฟังก์ชันออปชันเนี่ยมาเต็มบอกเลยคุณภาพของแถมนะคะให้เยอะราคาก็ดีนะคะราคาก็ดีซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อรถใช้งานทั้งทีเนาะจะซื้อรถที่พร้อมใช้งานรถใช้แล้วต้องเอารถที่นะหนึ่งซื้อกับสถานที่ที่สามารถไว้ใจได้มีการรับผิดชอบนะคะมีการรับรองคุณภาพของตัวรถเพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบซื้อไปโอ้โหใช้แป๊บเดียวมันจะคืนได้เหมือนซื้อปากกาซื้อสมุดอะไรอย่างนี้นะคะเราต้องใช้งานไปอีกยาวๆต้องผ่อนไปอีกยาวๆนะคะอย่างน้อยก็มีสี่ปีนะคะถ้าได้ซ่อมด้วยผ่อนด้วยอันนี้ก็หนักใจนะเพราะฉะนั้นจะซื้อทั้งทีนะคะก็ต้องซื้อให้ดีๆไปเลยนะคะพี่ๆค่ะ อ่ะอ้อมมาด้านหลังสักนิดนึงไม่ได้เห็นแค่นี้นะเพราะเรามีสต็อกเยอะมากวันนี้มาอัปเดตให้เห็นนะคะชัดๆนะคะว่ารถที่จอดอยู่ส่วนใหญ่เรามีเยอะไหมนี่ให้เห็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะสวยมากๆนะคะแต่ละคัน เนี่ยด้านหลังยังมีอีกนะคะในส่วนของตัว มิว เอ็กซ์ แล้วก็ยังมีสต็อกอีกมากมายเพราะฉะนั้นใครที่นะคะต้องการใช้นะคะรถนะคะหารถใช้งานสภาพสวยๆสภาพดีๆอิ๋วมีจัดให้เยอะนะจัดให้เยอะนะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนนะคะเพราะว่านะคะเรามีสถาบันการเงินทั้งแบงก์หลักและแบงก์รองรวมมากกว่าสิบสถาบันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราได้เงื่อนไขพิเศษจากทางนะคะแบงก์จากทางธนาคารด้วยนะคะลูกค้าขา การที่จะซื้อรถสักคันเราต้องเลือกดีๆนะคะซื้อไปทีนี่โอ้โหเจ็บใจผิดหวังก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นมาหาอิ๋วได้เลยนะคะอิ๋วทำให้นะคะไม่มีปัญหาติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรค่ะนะคะรายได้เป็นยังไงอ่ารายได้เป็นยังไงประกอบอาชีพอะไรต้องใช้เอกสารแบบไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าโอ้โหทักมาแล้วไม่ซื้อเดี๋ยวจะว่าไหมไม่ว่านะคะลองสอบถามข้อมูลกันก่อนส่งรายละเอียดตัวรถให้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะถ้าชอบค่อยว่ากันหรือถ้าใครนะคะกำลังติดตามกำลังตามหาอยากได้รถใช้งานนะคะแต่ละคันบอกเลยหันลงมาจากป้ายแดงนะเกินครึ่งหันลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งราคานะคะแถมยังฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะได้รถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อป้ายแดงก็ได้นะเพราะว่ารถที่พร้อมใช้งานนะคะรถที่เป็นรถมือสองคุณภาพดีนะคะก็ยังมีเยอะนะคะโดยเฉพาะที่บริษัทของเรานะบอกเลยว่าทุกคันนี้ยอดขายนี่ทุกเดือนนี้ยอดขายนี่ทะลุเป้ามีแต่จะเพิ่มขึ้นเพราะรถที่นี่ได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะจากบริษัทตรวจรถชั้นนำแถมยังได้รางวัลนะคะเยอะแยะมากมายเลยจากทางแบงก์และทางบริษัทตรวจรถนะคะสบายใจได้เราก่อตั้งมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีเพราะฉะนั้นรถที่นี่นะไว้ใจคุณภาพได้เลยติดต่อหาเซลล์อยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะพี่ๆขาชอบรุ่นไหนชอบสเปคไหนไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะรถครอบครัวรถทุกชนิดค่ะลองติดต่อเข้ามานะคะฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดนะคะเริ่มต้นนะคะอ่ารายได้ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปสามารถยื่นเอกสารขอซื้อได้นะคะรายได้ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะคะไม่มีปัญหาแบ็คลิสต์บูโรก็พอขอแค่มาคุยกันนะคะหรือถ้ามีแล้วปิดมาแล้วนะคะหรือยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาดูก่อนเดี๋ยววันนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะมาอัปเดตสต็อกให้เห็นชอบคันไหนแคปคันนั้นหรือทักเข้ามาถ้าเกิดว่าไม่ทันป้ายทะเบียนไหนคันไหนนะคะลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะทางข้อความหรือว่าทางเบอร์โทรนะคะเมมเบอร์ save เบอร์ไลน์อิวขึ้นแน่นอนลองทักเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ชอบกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบพระคุณที่อยู่ด้วยนะคะขอบพระคุณที่ชมจนจบสวัสดีค่ะ